ภูทับเบิกอากาศหนาวมากมาเที่ยวภูทับเบิกแต่ว่าไม่รู้จะไปนอนที่ไหนดาด้าแนะนำที่นี่เลยนะคะ
ใครที่อยาก ไร่ริมผานะคะ วันนี้มาจอดรถนอนที่นี่
บอกเลยว่าด้ามาที่นี่ประจำทุกปีค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะไปเช็คอินกันก่อน ก็มาติดต่อสอบถามห้องพักกันที่นี่ เขามีทั้งห้องลานกางเต็นท์แล้วก็ลานจอดรถ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับคนที่มากางเต็นท์นะคะ ทุกคนมีน้ำอุ่นค่ะ
ดอกไม้กับเราใครสวยกว่ากัน
แล้วที่นี่เขาก็มีดอกไม้สวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
บอกเลยว่าใครที่ชอบดอกไม้เมืองหนาวถ้ามาเห็นที่นี่ก็จะตื่นตาตื่นใจแบบด้าประมาณนี้ค่ะช่วงที่ดาด้ามาได้คิดว่าดอกไม้น้อยกว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
สงสัยเขากำลังจะปลูกค่ะทุกคนแล้วเราก็เดินไปเที่ยวตลาดข้างบนกันค่ะทุกคนก็จะมีของพื้นเมืองขายมีผลไม้มีดอกไม้ของพื้นเมืองอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนแต่ของจะขายเยอะประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เสร็จ
วันที่ด้ามาก็คือวันธรรมดาแต่ก็ยังคงมีแม่ค้าบ้างปะปายนะคะ ตรงนี้เรามาเดินเล่นกันก็จะเป็นลานกางเต็นท์คนเยอะประมาณนึงเลยค่ะทุกคน
แล้วเราอ่ะมา
กินร้านนี้เราอยากแนะนำมากๆเราอยากจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยอีกร้านหนึ่งเลยนะคะสามารถนั่งทานดูวิวข้างล่างหรือว่าจะขึ้นมาดูวิวข้างบนก็ได้ค่ะทุกคน
ก็
พี่เจสั่งเป็นมาม่าหมูสับมานะคะ แล้วก็ดาด้าสั่งเป็นยอดฟักแมวกับข้าวต้มสองสามอย่างนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ขอบอก
เลยนะว่ารสชาติแบบประทับใจมากๆเลยแล้วที่ขาดไม่ได้เวลาที่มานะคะเราก็จะต้องมากินมันย่างค่ะทุกคนมันย่างมันเผาบอกเลยฟินฟินมากสามหัวยี่สิบบาท
เลย
แล้วส่วนอันนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนมะเขือใช่หรือเปล่า
ทริป
นี้เราสองคนก็นอนในรถเช่นเคยค่ะ บอกเลยว่านอนในรถอะอุ่นมาก
และที่ดาด้าแนะนำบ้านไร่ริมผาก็เพราะว่าวิวที่นี่เขาสวยจึ้งมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นวิวที่พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าพอดีเลย